5 โมงเกือบครึ่งแล้วนะครับเกือบ6 โมงเย็นแล้วจริงๆ เกือบ6 โมงเย็นแล้ว ขี่จักรยานไปด้านนอกดีกว่านะครับ วันนี้เอาเบียงชี่นายาล่ามานะฮะ ยังไม่ได้แต่งเบรกเลย แต่ก็ขี่ระวังระวังนะครับ นี่สนามกีฬาเทศบาลเมืองชลบุรีนะครับ ก็เป็นที่จะแข่งกีฬา นะครับเป็นสนามฟุตบอลแล้วก็สนามวิ่งกีฬา400 เมตร วิ่งข้างหน้าคือชายทะเลเมืองชลบุรี คนที่นี่ขี่จักรยานกันเยอะเหลือเกินนะครับ อันนี้สัญลักษณ์ ของเทศบาลเมืองชลบุรีเนี่ยเป็นรูปเรือใบนะฮะ ตะวันจะตกละ เมื่อวานถ่ายไม่ทัน ขี่มาช้าไปหน่อยช้ามานาทีเดียวเอง เมื่อวานตะวันตกน้ำด้วย ทุกทีจะตกทะเลฮะ ไม่ตกทะเลมันจะตกขอบก็ขอบมันไม่ชัด แต่วันนี้ชัด วันนี้ก็น่าจะตกทะเลชัดเมื่อวานก็ตกทะเลแต่ถ่ายไม่ทัน ก็ ร้านค้าขายเครื่องดื่มขายปลาหมึกย่างลูกชิ้นทอด เยอะแยะเลย อันนี้มันเป็นส่วนที่เขาจะขยายต่อนะครับ สะพานเลียบเมืองชลบุรี เนี่ยเขาจะทำต่อไปนู่น ถ้าตามกำหนดจริงๆเนี่ย ในพิมพ์เขียว มันจะไปขึ้นตรงอ่างศิลาเลยนะครับขึ้นฝั่งนู้นเลยนะตรงปลายนิ้วผมนั่นคืออ่างศิลานะครับ ขึ้นตรงใกล้ๆตลาดอ่างศิลาเลยฮะแต่ทีนี้ตรงอ่างศิลามันเป็นชุมชนที่ เขาขยายมาจนถนนแคบมากแล้วอะเขาไม่รู้ว่าจริงๆแล้วจะขยายไปได้ถึงไหนครับ ป้ายนี้เขียนว่ากรมโยธาธิการและผังเมือง ก่อสร้างสะพานเลียบชายทะเลช่วงที่1จากจุดเชื่อมบริเวณศาลาประชาคมรวมใจชนนะฮะ ถึงข้างโรงปรับปรุงคุณภาพน้ำเมืองชลบุรี โรงปรับปรุงคุณภาพน้ำเมืองชลบุรีก็คือตรงไอเรียกธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ตรงนั้นเป็นที่ปรับปรุงคุณภาพน้ำที่บำบัดน้ำเสีย ก็จะเลยไปทางนี้หน่อยหนึ่ง ไปเกือบถึงเมืองใหม่แล้วครับ ระยะเวลาก่อสร้าง 14 พฤศจิกายน 2527 ถึง 30 กันยา 2560อ๋อเกือบ3 ปีเลยนะ เดี๋ยว ดู ตะวันดีกว่า